องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละ
วันนี้ก็มีเรื่อง ที่จะให้ดู เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เตือนปัญญาของเรา ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ ถูกกาลเทศะหรือไม่ถูกกาลเทศะ คนที่มีสติปัญญาแล้ว เขาย่อมรู้สถานการณ์เวลา และเอาตัวรอด แต่ถ้าคนไม่มีสติปัญญา ยิ่งทำให้ตนเองนั้นลำบากเดือดร้อน อยู่ในสังคมก็ยาก เรามาดูเรื่องนี้ และมีความคิดเห็นยังไง
ถ้ามึงไม่ออกมาทำงานกูจะตั้งหมอปลาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติถ้ามึงไม่ออกมา มึงมึงลาออกไปแล้วมึงก็ยกตำแหน่งมึงให้หมอปลาทำงานแทน
เป็นพระไม่เป็นแพะ
มันไม่น่าบวชหรอกพี่สึกฮะ ไปหุงข้าวแดกหลวงพี่ฮะขอโทษนะ
สงสารผ้าเหลือง
ผมแนะนำหลวงพี่หุงข้าวแดกเองเลยสงสารญาติโยม
หลานหลวงพี่โดนแบบนี้หลวงพี่จะ เมียหลวงพี่ลูกหลานหลวงพี่มาโดนจับนมยิ้มหน้างานเหรอ ยังไงก็อู้ดีมากเลยมหัศจรรย์มากเลยเออเจ้าวันจับก็เพจต้องแบบอู้ต้องแบบวิหารที่ร่างกายแน่นอนโคตรสุดยอดอะจับนมได้อะ
ผมประกาศเคียงข้างหมอปลาชัดเจน ในฐานะที่เป็นคนให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับหมอปลารอสิ้นเดือนแจ้งนะไอ้พวกขี้โม้ทั้งหลาย ที่บอกจะดำเนินคดีหมอปลานะครับ ต้องไปแจ้งอย่าขี้โม้
มา ถือศีลห้าศีลอะไรไหม
ไม่ถือ
ไม่ถือศีลอะไรเลย
เคารพกฎหมายอย่างเดียว
เคารพกฎหมายอย่างเดียวนะ
ครับ อะไรที่ผิดกฎหมายเราไม่ทำถูกใจ เราเอาถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจ
เราจะเห็นว่า สภาพแวดล้อมของแต่ละคน สติปัญญาความรู้ ก็ต่างกัน นะบางคนก็ คิดในเรื่องบวก คิดในแง่ดีแล้วก็ทำตนเองให้เป็นประโยชน์ นะบุคคลเหล่านี้เขาเรียกว่าสว่างมาแล้วก็สว่างไป นะแต่บางคนไม่มีสติปัญญา คิดแต่เรื่องที่ทำให้ตนเองนั้นลำบาก อยู่ในสังคม ก็อยู่ด้วย ความตำหนิติเตียนว่าร้ายให้ร้ายคนอื่น บุคคลเหล่านี้เขาเรียกว่าสว่างมาแล้วก็มืดไป ดังนั้นเราต้องเลือกชีวิตของเรา เราควรที่จะรักษาคุณงามความดีไว้ ไม่ว่าร้ายใครไม่ให้ร้ายใคร เราจะเห็นว่า คนที่ไม่ฉลาดนั้นรักษาพระพุทธศาสนาไม่ได้ นะคนที่จะรักษาได้นั้นต้องอาศัยสติปัญญา เพราะพระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นมาด้วยสติปัญญาของพุทธเจ้า คนที่จะมารักษาก็ต้องมีความรู้จริงๆนะเข้าใจจริงๆนะกฎเกณฑ์เป็นยังไงนะกฎเกณฑ์ระเบียบวินัยของพระสงฆ์เป็นยังไง กฎเกณฑ์บ้านเมืองเป็นยังไงแล้วพระสงฆ์จะอยู่ในสังคมของบ้านเมืองนั้นเป็นอย่างไร นะถ้าเรา เข้าใจ นะเรื่องระบบความเป็นไปวิถีชีวิตวิบากกรรมกิเลส นะเราก็สามารถที่จะอยู่ในสังคม ให้มีความสุขได้ที่บอกไว้ตอนต้นว่าคนที่จะรักษาพุทธศาสนาได้นั้น ต้องมีสติปัญญาจริงๆบางคนเนี่ย นะ ทำทั้งทั้งที่ ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมนะแต่ก็เข้าใจว่าเป็นการรักษาพุทธศาสนาก็มี นะบางคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เป็นการรักษาพระพุทธศาสนาก็ก็มี นะอย่างเช่นพระสงฆ์ที่ท่าน มีข้อวัดปฏิบัติดี นะ รักษาศีลระเบียบวินัยของพุทธเจ้าอยู่ตามป่าตามดง นะกิจวัตรของท่านเที่ยวบิณฑบาตโปรดญาติโยมมีโอกาสได้แสดงธรรม นะบอกกล่าวธรรมะเจริญกรรมฐาน บุคคลเหล่านี้ในพุทธศาสนา ท่านบอกว่าเป็นผู้ประกาศพระศาสนาทำให้ศาสนาเจริญ เราจะเห็นว่าพระศาสนานั้น ต้องละเอียดอ่อนต้องพิถีพิถันต้องพิจารณาให้เยอะจริงๆนะการทำลายแท้ๆ ก็ไปคิดว่า เป็นการรักษาพระศาสนา อยากจะยกตัวอย่างว่าคนที่ไม่มีปัญญานั้นรักษาพระพุทธศาสนาไม่ได้ นะพระพุทธองค์ได้ ยกชาดกนะมัสกาชาดก ใน มาแสดงให้สาวกได้ฟัง นะท่านเล่าไว้ว่าในอดีตกาล นะพระโพธิสัตว์ของเราได้เกิดขึ้น มาเป็นพ่อค้าในเมืองพาราณสี นะท่านก็รวบรวมสมบัติต่างๆนะทำมาค้าขายในที่ต่างๆแล้ววันหนึ่งท่านได้ไปที่เมืองกาสีนะในเมืองกาสีนั้น มีชาวบ้านเขาทำ นะ จักสานด้วยไม้ไผ่ นะหมู่บ้านนั้นจักสาน ไม่ว่าจะจักจักสานสิ่งของต่างๆนะทำด้วยไม้ไผ่ ทีนี้มีครอบครัวหนึ่ง แกก็ผู้ที่เป็นพ่อนะกำลังผ่าไม้ไผ่อยู่ นะกำลังผ่าไม้ไผ่อยู่ ทีนี้บังเอิญว่าไอ้ยุงอะ บินมากัดที่ศีรษะของพ่อนะพ่อเนี่ยเป็นคนหัวล้าน นะพอมากัดที่ศีรษะลูกที่อยู่ข้างๆนะพ่อก็เลยบอกลูกที่อยู่ข้างๆว่าลูก นะช่วยกำจัดยุงที่อยู่ บนหัวพ่อให้หน่อย นะไอ้เจ้าลูกนี่มันก็โกรธมาก เพราะอะไร อ่าเพราะไอ้ยุงไปกัดพ่อมันนะมันรักพ่อมันมาก ก็เลยเอาขวานที่วางข้างๆนั่นแหละ นะกะว่าจะฆ่ายุงก็สับลงไปที่ตัวยุงนั่นแหละ ตัวยุงก็ขาดครึ่งหนึ่งแต่หัวพ่อก็ เละนะหัวพ่อก็ขาดเช่นเดียวกัน ทำให้พ่อตัวเองเสียชีวิตในขณะนั้น นะแกก็ร้องห่มร้องไห้ ในระหว่างนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยได้เห็นเหตุการณ์นั้น นะท่านก็ ระลึกขึ้นได้แล้วก็กล่าวบอกว่าโอ้ นะคนที่เป็น ศัตรูเราเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคนฉลาดที่เป็นศัตรูเนี่ย ยังดีตุยังดีกว่าคนโง่ นะ เราจะเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้ เด็กคนนี้เนี่ยรักพ่อไหมรักพ่อ อยากจะช่วยพ่อไหมอยากจะช่วยแต่ว่าไม่เข้าใจวิธีการช่วย นะก็ทำให้พ่อตนเองนั้นตาย ศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันนะถ้าคนโง่ ไม่รู้จักรักษาก็ทำให้ศาสนานั้นพังเช่นเดียวกัน อย่างเช่นในปัจจุบัน เวลาจะจับ พระสึกหรือว่าพระทำไม่ดี นะก็เอามาประจานนะออกข่าวประโคมข่าว นะทำให้กระแสต่างๆโด่งดังไปหมด ในญาติโยมทั้งหลายที่เขาดู ทีวีหรือว่าเขาดูข่าวข่าวทางอินเทอร์เน็ต นะเขาก็ ว่าพระบ้างนะด่าพระบ้างไม่พอใจพระบ้าง นะ ในขณะที่เขาด่าเขาว่าเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นบาปกรรมเกิดขึ้นกับเขา ยิ่งถ้าเกิดสิ่งที่เขาว่านั้นไม่เป็นความจริง ก็ยิ่งบาปกรรมนั้นหนักเข้าไปอีก จะเห็นว่าการนำเสนอในแง่อย่างนี้ เหมือนกับบอกว่าองค์นั้นทำไม่ดีองค์นี้ทำไม่ดี นะเป็นการประจานความไม่ดีของท่าน นะถือว่าเป็นการรักษารักษาพระพุทธศาสนาอย่างนั้นแหละเข้าใจผิด เพราะอะไรเราไปดูได้ว่าการประจานอย่างนั้น คนที่ชื่นชมมีไหมไม่มี นะก็มีแต่คนด่าพระสงฆ์องค์เจ้าทั่วประเทศ เป็นเหตุเป็นปัจจัยบางคนก็ไม่ใส่บาตรเลิกทำบุญ นะเกลียดพระตลอดชีวิต นี่แหละเขาเรียกว่าไม่เข้าใจรักษาพระพุทธศาสนา นะทั้งๆก็มีความประสงค์ดีแหละว่าจะรักษาพุทธศาสนาแต่ก็เป็นผลเสีย นะเหมือนกับเด็กคนนี้แหละ นะรักพ่อแต่ไม่เข้าใจวิธีการที่จะช่วยพ่อก็เป็นเหตุให้วิบัติ อย่างนี้เช่นเดียวกันนะแสดงว่าการทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะรักษาไม่ถูกต้องเลย นะเป็นเหตุให้ ศาสนา นะทำให้คนที่ ไม่ชอบพระอยู่แล้วก็ยิ่งด่าพระหนักนะ คนที่ชอบอยู่แล้วทำให้ศรัทธาอาจจะ เสื่อมไปได้ นะ เราจะเห็นว่า พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ ไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไร ก็เพราะอะไรก็เพราะว่า ตามความเป็นจริงแล้วพระสงฆ์เนี่ย นะท่านมีความรู้มากนะพระสงฆ์ในประเทศไทยท่านได้ศึกษาเรียนธรรมะ ค้นคว้าเนี่ย นะท่านมีความรู้มากเราลองเข้าไปศึกษาเปิดธรรมะ ใน YouTube นะพระสงฆ์องค์เจ้าหลายรูปแสดงธรรม นะแสดงธรรมเยอะแล้วก็น่าฟัง อย่างนั้นแหละ นะดังนั้นก็ท่านเป็นคนที่มีความรู้เยอะแยะแต่ไม่ออกมาพูด นะเป็นสิ่งที่ดีงามในพระศาสนามากเพราะอะไร เพราะการออกมาพูดเนี่ยมีแต่ผลเสียนะไม่มีผลดี การอยู่นิ่งๆแล้วศึกษาเรียนรู้ธรรมะไป อย่างนั้นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นเมื่อ เราจะเห็นนะใน สิกขาบทของพระภิกษุ นะ พระพุทธเจ้าท่านยังห้ามไว้เลยว่า พระภิกษุจะไปโจทย์ภิกษุรูปใดเนี่ย นะไปโจทย์ไม่ได้ท่านปรับอาบัติ ต้องได้รับสมมุติจากคณะสงฆ์ก่อนนะจึงจะไปว่ากล่าวไปโจทย์ได้ แม้แต่ ช่วงที่ออกพรรษานะ พระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้พระสงฆ์ทำปวารณาไว้ นะถ้าเห็น การประพฤติไม่ดี นะของรูปนั้นรูปนี้ก็บอกกล่าวติเตียนได้ นะแนะนำได้ นะให้ปวารณาไว้ก็เพื่อที่จะบอกกันได้ถ้าไม่ทำปวารณาก็บอกไม่ได้ นะต้องได้มีการสมมุติก่อน นี่ในใน ทางคณะพระสงฆ์ นะท่านก็ยัง ปรับอาบัติไว้บังคับไว้นะไม่ให้ไปว่าใครมั่วๆนะไม่ให้ไม่ให้ไปตำหนิใครมั่วๆนี่เราจะเห็นชัดเจน ดังนั้นคนที่เป็นโยม นะยิ่ง ไม่ควรที่จะกระทำในลักษณะอย่างนี้นะเพราะอะไร มีแต่ทำให้ศาสนานั้นเสื่อมอย่างเดียวไม่เกิดประโยชน์เลย เวลาพระพุทธเจ้า จะบัญญัติสิกขาบทต่างๆนะพระพุทธเจ้าก็ต้อง บัญญัติเฉพาะในพระสงฆ์ นะไม่ให้ญาติโยมเข้าไปร่วมในหัตถบาส นะก็เพราะอะไร นะก็อาจจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ญาติโยมที่เขาไม่ชอบได้ นะเมื่อพระพุทธเจ้า บัญญัติสิกขาบทออกมาแล้วพระสงฆ์ก็ช่วยกันประพฤติปฏิบัตินะรักษาจนมาถึงปัจจุบัน นี่คือความดีงามของพระศาสนา นะถ้าเรา ตั้งอกตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ศึกษาพระไตรปิฎกให้มันชัดเจนให้มันรู้ให้มันหมด นะเราก็จะ ไม่ว่าร้ายใครแน่นอน นะคนที่ไม่ได้ศึกษา พระไตรปิฎกทั้งหมด แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆนะคนเหล่านี้ก็จะชอบ ตำหนิติเตียนนะชอบโอ้อวด นะชอบเข้าใจว่าตนเองมีความรู้ นะดังนั้นเรา ให้พิถีพิถันในพระศาสนาไว้ให้มาก นะเพราะว่า ไอ้บาปกรรมเหล่านี้เนี่ย เวลามัน ทำในที่อื่นนี่ไม่เท่าไหร่แต่ทำในพระศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องที่ บาปกรรม มันรุนแรงนะ ตอนที่ยังไม่ให้ผลนี่ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร นะส่วนโดยส่วนตัว ก็เคยเห็นญาติโยมหลายคนนะเวลา ให้ลูกเต้าออกบวชในพระศาสนา นะเวลาบวชเข้ามาแล้วลูกเต้าได้เป็นเจ้าวาด นะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีอำนาจ บางท่านเห็นอยู่ในที่แห่งหนึ่งก็เอาเงินนี่แหละ ไปซื้อที่นา นะให้กับญาติโยมที่มาอุปถัมภ์ ทั้งๆที่เป็นเงินส่วนตัวนะเป็นเงินส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับเงินวัดเงินที่ญาติโยมเขาถวายมานี่แหละ แต่โดยความรู้สึกแล้วเนี่ย โยมที่เขาถวายมาเป็นส่วนตัวก็จริงแต่ดู บางครั้งเขาก็ อุทิศให้ลูกบ้างอุทิศให้คนที่ตายไปนะเงินส่วนนั้นรู้สึกว่า เป็นเงินคล้ายๆกับเราเป็นธนาคาร นะเป็นธนาคารที่รับเงินไว้ซึ่งไม่ใช่เงินเรา แล้วเราก็เอาเงินนั้นไปใช้อย่างเงี้ย เห็นหลายครอบครัวนะไปซื้อที่นาให้ญาติโยม ทำมาปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะทำข้าวก็ขาดทุน นะฝนน้ำก็แล้งไม่ค่อยมี ในที่สุดก็ต้องขายที่เหล่านั้น จนไม่เหลืออะไร ไอ้ตัวนี้ก็ เรื่องในพระศาสนานี่จึงเห็นว่าโอ้บาปกรรมเหล่านี้ก็จะได้ดูหมิ่นเล็กๆน้อยๆจะได้ดูหมิ่น มัน มันเลวร้ายมาก อย่าคิดว่าทำบาปกรรมในพระศาสนาแล้ว นะจะไปตั้งตัวได้ นะเรา ไปในที่อื่นแล้วก็จะเจริญได้ ตัวนี้น้อยมากนะน้อยมาก หรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะโดยมาก บุคคลเหล่านั้นก็จะตกต่ำทุกคน จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ฝากทุกๆคนไว้ว่า อย่าได้ดูถูกพระศาสนาอย่าได้ดูถูกพระสงฆ์สามเณร ให้เราตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ทำความดีไปเถอะนะ บุญกุศลเนี่ย มันเป็นที่พึ่งเราตลอด นะอวัยวะที่เราได้มาสมส่วนเพราะอะไรก็เพราะอาศัยบุญ ตำแหน่งของเศรษฐีนี่ได้มาเพราะอะไรก็เพราะอาศัยบุญ ตำแหน่งของกษัตริย์ได้มาเพราะอะไร เพราะอาศัยบุญทั้งนั้น ปราสาทราชวัง นะรถที่ปานีตของสวยงามที่เราใช้สอย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่อาศัยบุญของเราทั้งนั้นเป็นวิบากที่เราใช้สอยกันอยู่ดังนั้น ฝากทุกๆคนอย่าได้ประมาทจงเดินทางสายดี ทางที่ไม่ดีไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจ เรา มีสติมีปัญญาของตัวเอง ทำคุณงามความดีตลอดไป
องค์ใด พระสัมพุทธ